ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวัน ศุกร์นะครับที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับ มาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ ควายโคมแม่ลูกเป็นลูกแม่เด้อครับเด้อ ลูกสาวสวยๆนะครับ ลูกสาวนะครับ ลูกสาว โอ้ยสอนแผ่นหลังครับผม แผ่นหลังเป็นแค่ งามครับผม
สามตัวก็ได้แต่เอี้ยมันก็มี
สวยงามนะครับ แต่สำหรับเย่เขานี่ขายไปราคาแสนหานะครับเด้อ เย่เขานี่นะครับ เปิดโคมแม่ลูกนะครับ แม่พร้อมลูกนะครับ ส่วนแม่ของเขานี่ครับผมสถานะนะครับ โคมตัว โคมตัวไปวันที่เท่าใดล่ะเบิ่งบิดผู้เขียวเสียเบิ่งนะครับ วันที่สิบห้านะครับเดือนสิบเอ็ดหกสี่นะครับ เพิ่งโคมตัวไปนะครับสำหรับแม่เขาตัวนี้นะครับ โคมตัวของเจ้าทองไทยครับผมทองไทยของพ่อพันธุ์กล้วยยักษ์ ของโซนอำเภอภูเขียวนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ให้ลูกสวยครับผม โซนนี้นิยม ลูกชายลูกลูกชายลูกสาวของ เจ้าทองไทยนี่ครับผมนะครับ ให้ลูกสวยนะครับบ่ว่าลูกชายหรือลูกสาวนี่ก็ออกมาสวยครับ นะครับ
สายสวยดีก็อยู่น้ำ คอกมันก็มีแล้วลูก
เจ้าทองไทยครับผมโค้มตัวนะครับเด้อโค้มตัวนะครับ เอาเขาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผมนะครับ เบิ่งแม่เขาก่อนครับผมตรงท้ายแม่เขานะครับ ท้ายใหญ่นะครับท้ายใหญ่ท้ายบานนะครับ แต่ตอนนี้เขายังตกน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ลูกดูดนมนะครับ หางใหญ่ ปลายหางสวยนะครับเทียบจูก้อยนะครับ สำหรับแม่เขา ความสูงของแม่เขานี่วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อครับเด้อ ร้อยสี่สิบเอ็ดแต่วิทย์ภูเขียวตีสิตีประกันต่ำๆไว้ว่า ร้อยสามสิบแปด สามเก้าบ่ขาดครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งนะครับ สำหรับแม่เขานี่ แม่เขาก็ยังตกน้ำเลี้ยงอยู่ทั้งลูกดูดนมครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดพร้อมลูกสาว แม่พร้อมลูกสาวนะครับ วิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งรายละเอียดในตัวแม่จักหน่อยครับผมนะครับ เป็นควายเล็บดีเล็บสวยเด้อครับเด้อเล็บดีเล็บสวยนะครับบ่มีตำหนินะครับ หน้าเขาสวยนะครับ หน้าเขาสวยนะครับ สำหรับแม่เขา มามาเบิ่งลูกสาวบัดนี้นะครับ ส่วนลูกสาวก็เป็นควายลำตัวดีนะครับอ่างลึกนะครับ ผิวดีผิวเกลี้ยงนะครับ ผิวเกลี้ยง ลำตัวดีหน้าเขาเปิดนะครับ ลูกสาวของเขานี่อายุ อยู่ประมาณหกเดือนครับผมนะครับหกเดือนนะครับ บ่มีตำหนิให้กันสำหรับลูกสาวมีแต่ความงามครับผมนะครับ เบิ่งแผ่นหลังเบิ่งหยังนำกันครับผมโอ้ยสอนแต่แผ่นหลังครับผมนะครับ แผ่นหลังปีเลเซจังสี บ่โดนครับผมนะครับ ถ้าผู้ใด เมื่อสมังไหนเอาไปหนุนหัวอาหารขึ้นนี่บ่แม่นธรรมดาครับผมสำหรับควายน้อยตัวนี้นะครับ ควายสูงควายเยอะนะครับควายอ่างดีนะครับควายผิวดี กล้วยหนังหนานะครับสำหรับลูกสาวเขานี่นะครับ ตะสวนด้านหลังครับผมท้ายดีท้ายสวยครับผม เอาว่ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ บ่มีเศษครับผมบ่มีเศษบ่มีปลายหนึ่งแสนห้าหมื่นถ้วนๆนะครับ เอาสำหรับผู้สนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ โคมสวยๆจังสี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ